โอ้โห คุณคิด นะดีแล้วคิดดีๆพูดดีทำดีโอเคนะคุณคิดนาคา อืมแปลว่าเข้าใจทางลึกของลุง ไม่มีใครรู้หรอกว่าลุงกำลังวิทน้ำที่ แอ่งน้ำมันจะไม่มีน้ำแล้วตรงนั้นคือแม่น้ำยมจุดนั้นนะครับ นะครับลุงก็วิทย์ไปเรื่อยๆมีคนมาถามมันทำอะไรลุง ทำให้ฝนตกอ่ะอย่างนี้มันตกได้ไงวะ นี่แหละคือภาษาปรัชญาถูกต้องครับที่คุณคิดในรูปปรัชญานะครับ หนึ่งคือความสงสัยเพราะฉะนั้นคนที่สงสัยปุ๊บไม่ได้คิดนะแล้วก็ ต่อว่าลุง ไปหลายรูปแบบ แปลเขามองเหรียญด้านเดียวนะครับ อีกด้านที่สองล่ะ ที่ลุงกำลังวิทน้ำตรงนั้นนะฮะ ไม่มีใครรู้แน่นอนว่าลุงคิดอะไรอยู่ไม่มีทางรู้ได้เลยเพราะความคิดตรงนี้ ใช่ไหมครับ รู้จักคำว่าเด็ดดอกบัวสะเทือนถึงดวงดาวไหมครับ นั่นล่ะ ใช่ มีแต่นู่นระดับพระพุทธเจ้านะอรหันต์ก็ทำได้กันนะครับ นะเอามันใกล้เคียง โยนก้อนหินหนึ่งก้อนลงไปแม่น้ำเจ้าพระยากันแล้วกัน มันออกทะเลไปกระทบฝั่งที่อเมริกา นี่ในเรื่องของการปฏิบัติมันสามารถคิดคำนวณได้ด้วยตรงนี้ทางในเชิงวิทยาศาสตร์ แต่สิ่งที่คุณเห็นที่ผมทำนะมันเกินกว่าวิทยาศาสตร์นั้นต้องเป็นปรัชญาแต่เป็นพุทธปรัชญานะครับ เป็นปัญญาของพระพุทธเจ้าให้ไว้แก่ประชาชนชาวโลก เอามันจะชัดเลยก็คือต้องเจอด้านที่สามของเหรียญครับถึงจะทำได้ โอเคนะหรือต้องเจอขั้วที่สามของแม่เหล็กโลกใบนี้จึงจะทำได้ครับท่าน ถ้าไม่เจอก็ไม่มีทางทำได้ ลุงเจอตรงนั้นมันก็ very easy for ลุง <laughs> แต่มันก็ได้รับประโยชน์กับโดยทั่วหน้ากันใช่ไหมครับเรื่องของฝนตก อย่าสงสัยเลยครับสิ่งนี้แหละครับพระศาสดาทั้งหมดทุกพระองค์เขาให้ไว้กับชาวโลกแต่พระพุทธเจ้านี้แม่นมากก็คือสิ่งนี้ครับท่านคือพุทธปรัชญาครับเป็นปัญญาของพระพุทธเจ้าให้ไว้แก่ประชาชนชาวโลกลุง ได้สิ่งนั้นมา นั่นคือพระธรรม เพียวมากครับจิตบริสุทธิ์เท่านั้นจะรู้ตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นจึงสามารถทำให้รู้ให้เห็นให้สัมผัสแต่ต้องได้นั่นเองครับดีมากครับที่เข้าใจคำว่าปรัชญาแต่ย้ำเน้นพุทธปรัชญาเท่านั้นนะครับคุณน้าคุณเพ่คุณโยมจบข่าวครับผม